ไว้เนี่ย
เอาเดี๋ยวโทรศัพท์ร่วง
ไม่ร่วงเนี่ย
ก็เดี๋ยวจะถือให้เขาดูไงจะไปวางทำไมล่ะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่บนกระเช้า เหมากระเช้าสองคน
ยังไม่เข้าเลยเข้าเลยเหรอ
สัญญาณได้ปะได้อยู่
นี่ไงเต็ม อืม วิวนี่
ตอนนี้อยู่บนกระเช้านะคะ คือมันเป็นเรื่องบังเอิญที่ว่า มีเราสองคน ที่ขึ้นมานะคะ ก็ดีเลย ดูดิกระเช้าใหญ่มาก ให้ดูวิวข้างหน้าสวยมากเลย
สวัสดีค่ะมาแล้วครับช่วยแชร์ด้วย นี่ อ่ากระเช้าเบลเลอร์เลย
อยู่กันสองคนสบายมาก
กระเช้าใหญ่มากแล้วผมก็อยู่กันแค่สองคน
สวยมากเลยค่ะ วิวสวยมากเลยเก็บวิวมาฝาก
ข้าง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 ๆเนี่ย
เดี๋ยวเปิดกล้องเปิดกล้องหลังให้ดูวิวดิ นี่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 แหละ
อ่า
ให้ดูฝั่งนี้ก่อน
อืม
นี่ นี่วิวข้างหลัง เดี๋ยวดิ
อ่ะ
ตอนนี้ อยู่กันสองคนนะคะ
กระเช้าอื่นมีคนเยอะมากเลย
ใช่ก็ใช่คือตอนทางตอนที่เราขึ้นมาคือมีแค่เราสองคน ก็เลยแบบว่าดีมาก
สวย
อันนี้จะให้ดูด้านนู้น
ต้นไม้อุดมสมบูรณ์มากเลยนะ
เดี๋ยวน้ำเพชรจะกลับกล้องให้ดู สวยมาก อันนี้ที่ซาปาค่ะกำลังเราจะขึ้นไปเขา
อันนี้มัน
ฟานซีปัน
ตอนเหนือของ
ใช
เวียด่นาม
ซาปา
สวยอากาศดีโอเคอยู่แต่ว่าของกินก็จะแบบ
สวยมาก มันก็จะจืดๆกว่าบ้านเราหน่อยนึง
ไม่ค่อยถูกปากหน่อยนะ นอนได้เลยเนี่ยนอนเล่น
ใช่ ระวังกระเป๋าด้วยตอนนี้คืออยู่กันสองคนในกระเช้า
กระเช้ามีแอร์ด้วยเอาไม่มี
ม
อ๋ออากาศไม่มีอากาศไม่มีเหรอเปิด
ี แต่ว่าเย็นเย็นเย็นหน่อย
ข้างบนถ้าขึ้นยิ่งสูงยิ่งเย็น่
ใช
สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวพอพรุ่งนี้เราก็ต้องเตรียมตัวกลับกันแล้ว
คือแบบว่า
คือเที่ยวได้กลางวันกับกลางคืนอีกคืนเนี้ย พรุ่งนี้ก็กลับบ้านแล้วแล้วก็ไปลุยงานยาวแล้ว
ใน ในเมืองซาปาตอนกลางคืนก็สวยนะ แบบไฟแสงสีเยอะน่าเดินเล่นแต่ว่า
เออ ก็อารมณ์เหมือนพัทยาบ้านเรา
ไม่แต่ว่าคือแบบอากาศเขาจะดีกว่า
แต่ เออเย็นเจี๊ยบเลย
แต่เมื่อคืนนี้ยังไม่ได้ไปเดินเพราะว่าเดินทางมาเหนื่อย
ไม่ไหว
จริงๆมันมีการเดินทางอย่างอื่นแต่เราไม่เคยเราไม่รู้ไงเราไม่เคยมา
ต้องแนะนำว่าถ้าจะมาคือเผื่อเวลาไว้หนึ่งวัน
เขาบอกว่ามี ใช่เพราะว่าถ้าใครจะมาซาปาก็คือต้องไปลงที่ฮานอยแล้วก็ต้องต่อรถมาซาปาเท่านั้นนะคะ
เดินทางหนึ่งวัน
ก็มีรถบัสนอนก็มีรถไฟนอนก็มีแต่เราไม่รู้ไง
มันมี รถไฟเออรถไฟ เราไม่รู้
เราเลยแบบว่าเหมารถส่วนตัวมาเวียนหัวมาก เพราะว่าทางมันเหมือนขึ้นเขาเนอะ คล้ายๆแบบไปเหนือบ้านเรา
คือ เหมือนกรุงเทพไปเชียงใหม่
โอ้ไม่พาสองแสบมาเหรอไม่ไหวค่ะ พามาไม่ไหว แล้วคือแบบว่าเป็นทริปแบบปุ๊บปั๊บเที่ยว คอนแทคเลนส์ก็ไม่ได้เอามาไม่ได้อะไรมาเลย
คือเราไม่มีเวลาแล้วนะ
ใช
เราเราไม่มีเวลาไปไหนแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวกลับไปเนี่ย
่ ใช่
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดเออยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามมีงานสามวันหยุดยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
อืมนี่
แล้วก็ยาวเลย
ให้ดู วิว ข้างบนแบบว่ายิ่งเขียว
อันนี้ก้อนเมฆนะ
เขียว
ยิ่งสูงยิ่งหนาวนี่หนาวแล้ว
ใช่ เขียวชอุ่ม
เงียบดีจังเลย หูอื้อแล้ว
<laughs> อยู่กับสองคนสบายนอนหลับได้เลยเนี่ย เหมากระเช้ากระเช้าใหญ่มากนั่งสบาย
เออ กระเช้าใหญ่ใหญ่เลยอ่ะใหญ่ใหญ่กว่าฮ่องกงเยอะเลย
นี่ด้านนู้นสวยนะ
และนั่งไกลด้วย จะมาเนี่ยมานี่รวยนะ
นั่ง
กินน้ำทีต้องห้าหมื่นอ่ะ
ห้าหมื่นดง
ห้าหมื่นอ่ะ
ห้าหมื่นดงเท่ากับเจ็ดสิบบาทบ้านเรา
เจ็ดสิบบาทไทยแต่ว่าแบบค่ายังดูเยอะหน่อย
ใช่ กินกินข้าวทีเป็นแสนดง ใช่ค่ะไปที่เดียวกับเจ๊ดอกดินแหละก็ไปหาเจ๊มาอุ้ยอันนี้สวยมาก อันนี้สวยมากเดี๋ยวจะให้ดูนะ
อืมแสงแดดกระทบ
สวยมาก
แสงแดดกระทบ
พี่พี่อยากถ่ายรูปอ่ะ
แสงแดดกระทบอยู่
สวยมากเลย
แสงแดดกระทบ
สวย อยากให้ดูทำไมอุ๊ยข้างบนคือแบบว่ามืดเลยอ่ะเรากำลังจะขึ้นไปบนนู้นอ่ะมันแบบหมอกมันเยอะมาก หมอกมันเยอะมาก
แสงแดดมันกระทบกับภูเขาสวยสดเลย
พี่แหม่มไม่รู้เรียกไม่ถูกอันนี้คือขึ้นไปฟันซีปันน่ะ ไม่รู้อ่ะหนูก็มาแบบ มามั่วๆโอ้
นี่น่าจะ
ยสวยมากเลย
นี่น่าจะสูง
พี่ปิ๊งถ่ายรูปตรงนี้หน่อยถ่ายสวยๆนะให้เห็นข้างหลังด้วยแป๊บนึงนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูวิวตรงนี้แป๊บนึงขอถ่ายรูปแป๊บนึง ถ่ายสวยๆนะคะสามี ถ่ายเท่ๆนะคะ
ต้องอยู่ตรงนี้ มันแต่กระจกมันมัว
เหรอเห็นไหมแสงแดดนี้ก็ได้ฉันอยากได้ฉันอยากได้แสงแดด
ใช่มันเป็นฝ้า มันไม่เห็นข้างนอก
เหรอไม่เห็นเลยเหรอ
มันมัว
โอ
ด้วยอากาศนี่มาดูดิ
เคไม่เห็นก็ไม่ถ่าย
ไอ้ลองถ่ายดูลูกนะลองนั่งก่อนมันยัง
ไม่เป็นไร แน่ เร็วๆฉันอยากถ่าย
นั่งนี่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 เอานั่งมา
อืม ถ่ายเท่ๆนะ
อ่าได้อยู่ได้อยู่อ่ะหนึ่ง อ่ะดูไหม อืมดูก่อนมันมันมันจะประมาณนี้มันมัวมัวก็มันเป็นกระจกสะท้อน
ไม่เป็นไร
ได้อยู่
มันแบบว่าหมอกมันอยู่อุ้ยสวยมากเลยอะ ดูดิแว่นก็ต้องใส่สองอันคอนแทคเลนส์ก็ไม่ได้หยิบมา ทุกคนสวยมาก ดูสิ ดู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 สวยไหมคะ วันนี้คือแบบว่าหุ้ยดูขึ้นมาสูงมากเลยอะพี่บิ๊ก
อืม
ว้ายสูงจัดๆเลย ตัวเองเห็นน้ำตกมีทานน้ำตกข้างล่างด้วย
น่าจะเป็นจุดสูงสุดของเวียดนามมั้ง
ว้าวสวยมากเลยอะตัว แบบว่า
มันก็จะเป็นประมาณนี้
อันนี้คือข้างหลังที่เราขึ้นมาดูดิ โอ้ยเราขึ้นมาสูงมากเลยอะแม่มึง สวยมากเลยตัวนั่งเหอะ
โอ้ยแล้ว เอื้อแล้ว
โหวงเหวงอะ สวยมากเลยค่ะทุกคน
สูงสูงหนาวแล้ว
เออเริ่มเย็นแล้ว
เมื่อกี้ข้างล่างร้อนนี่หนาว
พี่ได้รูปไหนมาดูรูปที่สวยมากยังเนี่ยในกระเช้าเนี่ย ตรงนี้ก็สวยตรงนี้จะสวยไหม
อยู่
สวยค่ะทุกคน
อืม มันเป็นเดี๋ยวมันเป็นฝ้ามันก็สะท้อน
ใช่
ได้อยู่ นี่นี่ได้ได้
ได้เหรอไม่ได้
แต่ข้างหลังมันเป็นฝ้ามันสะท้อนไงคือสะท้อนมันไม่ชัดหรอกกระจกมันมันมัว
ไม่ได้
อากาศเย็นแล้วโหสบายแล้วโอ
พี่เดี๋ยวพี่เอากล้องพี่มาสิหนูจะหาโลเคหนูจะหามุมก่อนอ่ะคุยก่อน
้ ให้ดูอ่ะครับมันจะมัวมัวหน่อย นี่คือข้างหน้า
กล้องเธออยู่ไหนวะ กล้องอยู่ไหนเนี่ย
นี่
โอ้โหวิวตรงนี้สวยมากเลยถ้าป้าถ่ายได้นะเมียจะสวยมาก ขอร้อง ขอร้องให้มาถ่ายตรงนี้เนี่ยถ่ายลงไปอย่างนี้นะ ถ่ายให้สวยด้วย
กลับให้ดู
นี่ไงให้ตรงนี้ดิตั้งฝั่งนี้ ให้พี่เขาดูวิวขอถ่ายรูป
อ่ะ
ขอถ่ายถ่ายรูปให้เมียแป๊บหนึ่งนะคะ
โอ้ยโอ้ย
นี่ตรงนี้สวยมาก
โอ้ยแล้ว
โอ้โห เขาต้องยืนไงอ่ะต้องยืนไหม
อันนี้นี่นี่
เดี๋ยวเราเปลี่ยนแว่นนะแว่นนี้ไม่เท่ ได้ไหม อย่างนี้สวยไหมอ่ะหรือว่านั่งแบบเท่ๆดี
ได้ยืนยืนกันยืนเนี่ยครึ่งตัว
อย่างนี้ ยังไง อย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ปะ
อันนี้อันนี้นี่อะไร
พี่
หนึ่งสอง อันนี้นะ
พี่ลงมาน่ากลัว
เร็วเร็ว
อ่ะ พอแล้วเธอจะขึ้นไปยืนอะไรบนนั้น
โคตรถ่ายรูป อุ้ยอื้อแล้วอื้อ นี่นี่นี่ขึ้นไปบนละ ตอนนี้หมอกเยอะมากเลย เอ้ยคือก้อนเมฆไม่ใช่หมอก ก็หมอกแหละ ก็เมฆด้วย เฮ้ยเลข ฮานอย
พักก่อนไปถ่ายรูป พี่อะถ่ายรูปไม่ถูกใจเลย จริงๆ
อยู่กำลังขึ้นไปที่สูงๆนะ โอ้ย สูงจัด
โอ้สวยมาก สวยมากเฮ้ยตอนนี้หมอกหมอกเยอะกว่าเดิมอีกอะ
นี่ข้างหน้า
ถ้าตัดก็คือสัญญาณหายนะคะทุกคน
สัญญาณเต็ม
สวยมากเลยหมอกแบบว่า เยอะมาก นู่นฝั่งนู้นก็สวย
นี่
ฝั่งนู้นก็สวย
ข้างๆอ่ะจะเป็นประมาณนี้
หมอกเยอะมากเลย
ภูเขา
อุ้ยดูดิพี่ถ่ายไปข้างหน้า
มัน
ถ่ายไปข้างหน้า แบบว่ามีแต่หมอกดูดิ
หมอกเยอะหมอก
อันนี้คือเป็นหมอกหมดเลย
อันนี้โอ้ย โอ้ย
อันนี้คือด้านข้างนะคะ
น้ำมูกเริ่มไหลแล้วขึ้นมานี่
สวยมากเลย อุ้ยดูดิข้างๆคือไม่เห็นอะไรแล้วอะ หมอกมันเยอะมากเลย นั่งข้างๆฝั่งนี้แล้วกัน ไม่มีคนถ่ายรูปให้ พี่อันนี้คือเย็นจากข้างบนใช่ป่ะความเย็นจากข้างนอกใช่ป่ะ
ใช่ใช่ มันไม่มีแอร์ ส่งไปเลือกเอา
สวยมากเลย พี่เราตั้งกล้องถ่ายรูปกันสองคนไหม อุ๊ยข้างหน้าคือมองไม่เห็นอะไรแล้วอะตอนเนี้ย
หมอกหมอกหมอก
หมอกคือแบบว่า เยอะมาก ตอนนี้มองข้างหน้าคือไม่เห็นอะไรแล้วนะคะทุกคน
โอ้โห โอ้โหนู่นนู่นเห็นนู่นแล้วยอดนู่น
ใกล้แล้วใช่ไหม
นี่มีพระ
ใช่เราต้องไหว้พระแล้วก็ขึ้นต่อไปอีก
มีพระด้วย โอ้โห
ว้าว
อันนี้
ถึงสถานีแล้ว พี่ตัวตรงนี้สวยไหม ถ่ายสิ ถ่ายสิถ่ายสิ ได้ไหม
อ่ะ อ่ะหนึ่งสองกระจกมันจะมัวมัวหน่อย
ไม่เห็นวิวเห็นภูเขาไหม
อันนี้ มองไปนี้ พอ ชัวร์เอาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาได้นะ
ได้ยัง บางวิว ถ่ายรูป
ส่งไปโอ้ย
มาเองค่ะไม่ได้มากับทัวร์ โอ้ข้างบนแดดคือแบบ แดดอะ แต่ว่า ข้างบนคือแดดเลยแดดแต่ว่าอากาศเย็น แต่แดดก็คือแต่ไม่กลัวนะคะเพราะว่าใช้เฮเลน ดูหน้าเงาหน้าฉ่ำ
ถึงแล้ว
อันนี้คือเราต้องต่อสถานีนี้ใช่ปะ ว้าว เฮ้ยว้าว ไปค่ะ
นะครับกำลังจะลงครับเขาโบกมือรับเรา
อุ๊ย เขาบอกมือรับ
รับเราแล้ว
ไม่มีรูปคู่ในกระเช้าเลยเพราะว่านั่งกันอยู่สองคนไม่สามารถให้ใครถ่ายได้
หลับนอนหลับนอน กระเช้ามันจะเอียงเอียงหน่อย
ขากล้องก็ไม่ได้เอามา
มันต้องเดินออกจากกระเช้า
ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยสักอย่าง
เรามาแค่สองคนมันเป็นกระเช้า ออกนะครับ
ไปแล้ว ยะ
โอเค ลงกระเช้าแล้ว
ไปไหนต่อไปนี่เหรอ ถูกปะ
ใช่ลงตามนี้เลย ได้ยืนเลยไหนนะ
เฮ้ยลืมลืมเอาใบนั้นลงมา
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
กลิ่นน้ำหอมอันนี้กลิ่นกลิ่นอะไรอ่ะกลิ่นเครื่องเทศเหรอนี่ซาลาเปา
พักกินก่อนพี่บิ๊กกินแล้วก็ขี้ตลอดไม่ไหวหรอก แล้วนี่เราจะไปไหนต่ออ่ะ แล้วเราออกไปข้างนอกอ่ะ
ข้างนอกนี่ไงออกไปข้างนอกที่ออกข้างนอกไปไปถ่ายรูป อ๋อมีเครื่องบนด้วย
อุ้ยดู ฮะ
เดี๋ยวนะ ตรงนู้นเปล่าเดินไปนู่นเปล่า
นี่เหรอออกตรงนี้เหรอ อันนี้ก็มาแบบสุ่มๆนะคะทุกคน
นู่น
เดินไปไหนก็ไม่รู้
ขึ้นไปข้างบนนู่น นู่นตรงนู้น
ขึ้นตรงนี้เหรอ
นี่ อ๋อต้องขึ้นไปข้างบนนี่ไง
ตอนนี้กำลังจะขึ้นไปไปไหนก็ไม่รู้ อ๋ออันนี้มีแบบเป็นแกลเลอรี่
นี่เป็นภาพ
สวยมากเลย เขามีเป็นแบบว่า ภาพแกลเลอรี่ สวย
นี่ไง เดี๋ยวเดินขึ้นไปนู่นทำไงออกลิฟต์ไงขึ้นลิฟต์
โอเคนะคะเดี๋ยวน้ำเพชรเก็บภาพมาฝากนะปิดไลฟ์ก่อนเนาะ เดี๋ยวไว้ทำคลิปให้ดูนะคะ บ๊ายบาย เธอต้องขึ้นลิฟต์ปะ
ขึ้นลิฟต์
หรือจะขึ้นบันได
ขึ้นลิฟต์สีฟ้า ไปชั้นสอง แล้วนะตรงนี้
นี่ลิฟต์มาแล้ว ตัวเอาอันนั้นกล้องตัวถ่ายคลิปด้วยดิ มา ชั้นสองหรือชั้นสามมาเธอ
ชั้นบนสุด
เอาเอา ฮะ
กำลังเข้าไปในลิฟต์
มีชั้นสามด้วยอ่ะ โอ้ยเราต้องออกไปตรงนี้หรือเปล่า ใช่ไหม
มีลิฟต์นะ ลิฟต์ขึ้นลิฟต์ไปไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เขามีหลายชั้นสองสองก็ได้สามก็ได้
เมื่อ เมื่อกี้เขาลืมเอานี่มาตัว ไอ้ใบที่เดินทางอ่ะ
อันนี้ได้เป็นของกินป่ะ
อ๋อนี่ของกินงั้นออกไปข้างบน ไปข้างบนต่อก่อน
ไม่ใช่บนสุด
อุ้ยกดไม่ได้เหรอ
กดได้ดิ ให้ปิดก่อนแล้วค่อยกด
อุ้ยทึมคือขึ้นไม่ได้ งั้นออกก่อนเธอ <laughs> เดี๋ยวมันไป
มันให้ขอให้เดินบังคับให้เดินนี่
ได้โอเคค่ะ เดี๋ยวไว้เก็บภาพมาฝากนะเอ้ย
อ๋อนู่นไงขึ้นนู่นไงตรงนู้น
นี่อันนี้สวย
นี่คือเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้
อันนี้สวย โอเคนะคะ บ๊ายบาย